สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสคริปต์ฝากรถนะครับ เบิกรถได้ เปิดท้ายรถได้ปกติ จะสามารถเบิกรถได้ ฝากรถได้ ไม่มีบั๊กนะครับ ถ้าเป็นรถคนอื่นที่ไม่ใช่รถตัวเอง สามารถฝากได้เหมือนกัน แต่เราจะเปิดท้ายรถไม่ได้ มันก็จะไม่มีอะไรขึ้น แล้วก็เบิกรถได้ปกติ Error ไม่มี ต่อไปเรามาดู config ไปดูฟังก์ชันก่อนละกันครับ ฟังก์ชันก็เชื่อมกับสคริปต์ท้ายรถของคนลูกค้าเองเลยนะครับ ต่อไปก็ marker ก็คือตัวนี้นะครับ marker ก็ปรับได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็สคริปต์แจ้งเตือน สามารถเซตเองได้เลย ต่อไปก็จะเป็น config นะครับ กดปุ่ม E ในการเบิกรถ ระยะในการมองเห็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ระยะในการใช้งาน อยู่ใกล้ขนาดไหนถึงจะขึ้นให้เบิกรถนะครับ ต่อไปเซตจุดเบิกรถตามคำแนะนำนี้ได้เลยครับ แนะนำให้หมายเหตุไว้อย่างที่ทางร้านได้ทำไว้ให้นะครับ สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ